คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฝากเงินให้ตาทองสุขแน่เด้อพ่อให้ได้ค่าน้ำค่าในพ่อแน่ว่าซั่นค่ะ
ครับ สวัสดีครับได้ นำเงินมาจำนวนเงิน300 บาทนะครับมาให้คุณตาทองสุขนะครับ ชื่อคุณรัตนาสารชัยให้ตาทองสุขในเด้อว่าสันพ่อได้ค่ากาแฟว่าสันคุณตาครับเป็นเงินจำนวน300 บาทเอาจะมอบให้คุณตานะครับผม ครับ
แล้วถืออีกหัวเนี่ย
ให้เล่าถืออีก
วันนี้ทั้งบนทั้งล่างอีกเด้
ครับ
ถือทั้งบนทั้งล่างด้วย
เทั้งบนเทั้งล่างว่าพ่อ
ค่ะ
ครับ
ให้เราถืออีกเด้อหัวเนี่ย
ครับ
เราจะไปฟังเสียเรียกปืนเด้ออันเสียเรียกเฮาแล้วถือเด้ จะไปฟังผู้นั้นถูกหัวมันถือทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
จ้า
นั่นก็นำเงินมาให้กันนี่ล่ะ
โอ้ครับ
ค่ะเมื่อนี้ก็มาขอแนวทางจากคุณพ่องวดวันที่1 กันยายนแม่พ่อ
มันเป็นวันพุธเนาะงวดที่มาเนี่ย
ค่ะ
เรียกไม่มาด้วยกันก็ได้เขียนให้
เขียนตัวใหญ่ๆในเด้อพ่อเดี๋ยวเด้อเสียวปากกาใหญ่ๆให้
เป็นจัง ประกาศสองงวดแล้วเรียกบ่ผิดหรอกนะ
ครับ
บ่เคยผิดเรียก บอกเรานี่เด้อ
ครับ
เรียกไม่มาด้วยกันมื้อนี้บ่ให้มานำกัน เขาหาที่สองงวดแล้วเนี่ย ผู้ใดมีบอกเลขเสียหาที่สองงวดบ่มีดอก อันนี้มันเขาหาที่สองงวดแล้ว
52 งวด
หาที่สองงวดแล้วนี่งวดที่ 53บอกเราเนี่ยเด้อ
ค่ะ จ้า
มันมีคนจะมาสามารถบอกเลขได้ต่องวดได้52 53งวดไปนี่
ครับ
เอาบัดนี้สิเขียนให้เด้อ
ค่ะ มาทางนี้พ่อ
ฮะ
เอามื่อนี้ก็ได้แนวทางจากคุณพ่อทองสุขแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ไง เชื่อเจียวเลย เสียบ่เสียจังได๋ดูนี่ไปเสียไปเสียเรียกปืนเด้อมันบอกว่าทั่วทิพย์ทั่วแดนมาเบิ่งแล้วโอ้ย
ค่ะ
จะบอกคนเดียวจังได๋มาลงมาเสียงว่าจังดอก
อืม
บอกก็บอกให้เพิ่นถือในที่ละเนาะ
ครับ
พูดกันเพิ่นเจอเพิ่นดังอยู่แล้วเนี่ยไปเว้าว่าจังซั่นจังซี่ว่าเรียกว่ามาจังไปบอกว่าถือ มันต้องบอกว่าถือก่อนเลขออก มันจึงถือต้องนะ
จ้า
ครับ
แม่นบ่ถ้าเรียกว่าโอ้เรียกกูเก่งว่าซั่นบ่เรียกออก
ค่ะ
เนี่ยมันบอกก่อนเนี่ยมันจังออกมาแล้วมันจังถือเนี่ยมันจังเป็นคนเก่งเนาะ
ค่ะ
โอ้บัดนี้
ครับ
นี่หลัก หลักนี่เฮ็ดจังได๋มันต้องมาอยู่แล้ว
ค่ะ
มึงสิหนีไปใส่ด้วยนะมันเว้าที่คุยอีกแล้วบ่ต้องเว้า
813บ่พ่อ
81394
81394
เลขหลัก จับคู่บ่วันนี้พ่อ
บ่สิจับให้
เรียกยังไงพ่อเรียกศูนย์บ่
02
เลขศูนย์เด้อค่ะเด้อ
5 6 7 คือจะเข้าใจเรื่องเขียนสิเนาะ
จ้า
ครับ
ไม่มาด้วยกัน
เข้าใจอยู่
อันนี้
โอ้
เคย
หลัก
ไม่มาด้วยกัน
เดี๋ยวจับ
เหลี่ยมเงาๆนี่บ่มานำกันจุดสองจุดนั่นมาแห้ง โอ้เก่ามาแห้งตัวนี้
ตัวใดที่คุณตาจุดนั่นคือเลขที่จะมาเนาะ
ค่ะ
หลายจุดก็คือมาแรงน้อยจุดก็คือ
จับ เอาใส่กันได้
มาหน่อย มาหน่อย
ครับ
เสียหมูมัน
ดึงใส่กันได้
นี่เท่านั้นแหละ
ค่ะ
ครับ
นี่ น้อยๆงวดนี่
อุ้ยแห้งคักบาดนี้งวดนี้พ่อ
น้อยๆ
ค่ะ หน่อยๆนึงตัวนี้
นี่คักบ่
นักเก้า
เอาลงล้านเปอร์เซ็นต์ลองมึงบ่เนาะ เป็นคนรู้จักบ่เนาะ
เอาอีพ่อลองจับคู่ให้หนูแน่จ้า
ตัวนี้เด้
ดึงใส่กันบ่
นี่
โอ
นี่เด้
้
นี่เด้
มีอันกรอบนี่มี5 กับ 6เท่านั้น
ซุ่มบ่จุดแสดงว่าเลขกี่ไหล
โอ้เลขกี่ร้อยซุมบ่จุด <laughs> ค่ะ
มันจิลอยมา
กี่ไหลระวังเด้อนี่ก็มอยเนี่ย เลขที่เด้อเนี่ย
อืม ค่ะ
เลขที่เด้อเพิ่น
เลขสี่ค่ะเลขสี่
เลขที่เลขที่ นี่ตัวนึงสำคัญแต่ว่าบ่เอามันดอก
ค่ะ
มันก็ขอหาหมู่ใหญ่แล้ว ซึ่งมันก็แยกมาอันนี้ไม่มาด้วยกัน
อืม
ไม่มา
ไม่มา ด้วยกัน
ไม่มาด้วยกันเด้อนะ
ตัวนี้ตัวจับคู่เอา
ค่ะ
เท่านั้นแหละ
จับคู่เอาบ่พ่อ
นี่นี่
โอ้ยอีพ่อคือบ่จับให้หนูแน่เนาะบัดนี้เอาว่างไว้เลยจ้า
นี่ แค่นี้เด้ นี่เด้35 36 15 16 85เป็น6ก็หาก็6เท่านั้น
ค่ะ ท่อนี่
ตัวนี้มันจะเป็นลายอย่าง
เอาละมานี่จับปูเลยให้เราเป็นผู้บอกให้เรามานี่เป็นผู้เขียน
เอามาหนูสิจับเองค่ะ
นี่
หนูสิจับเองก็ได้พ่อ
เขียนลงไป
นี่ห้าพารวยกับเรามานี่ชาแนลเด้อบ่แม่นสอพาโชค
อันนี้ลักนี่
<laughs>
ค่ะ
เฮ็ดจังได๋มันก็ต้องออกอยู่แล้วมันหนีบ่ได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อนี่เด้ออยู่นำกัน ลักนี่35 36
เออแล้วมันนี่จับปู
15 16
คุณพ่อผู้บอก
มันออกแล้ว16แต่ว่ายามมันใหม่สร้างหัวมัน
ครับมาอีกก็ได้เนาะอีพ่อเนาะ
มันมาเลยเพราะว่ามันมาเสน่ห์เขียนตามเพิ่นเขียนตามเขาเขียนตามมันมาน้ำหลัก เขาจะไปกั้นก็บ่ได้อันนี้เขา56งวดแล้ว
ครับ
52งวดแล้ว
12 งวด
แม่นบ่พ่อ
ถือว่า
ท่อนี้แม่นบ่
เท่านี้แหม
ขีดตัวนักนะบ่าเนี่ย
ข้อนี่หนึ่งเด้อ
ให้เราบอกตัวนัก
ตัวนี้มันนั่นก็เขียน3ขีดก็เขียนหนักๆไปใช่ไหมเนี่ย
บ่พ่อ
ตัว 3ขีดเขียนหนักๆลงไป เนี่ย2ตัว8กับ9ระมัดระวัง
เอาพ่อ ขีดในแน่ปากกาแดงบาทนี่
นี่
จ้ะโตนัก ขีดเส้นใต้บ่ได้มันมาจุดเลยแมันบ่พอ
นี่สวนมาสวนมา
จุดไว้อะค่ะ ตัวนัก
จุดข้าง
คุณตาเพิ่นจุดไว้
เนี่ย นี่ บักคักเลยเท่านี้เลยล่ะ
ข้อนี้86 95 96
ตัวนี้บักคักเลยตัวนี้
โอ้
86ซื้อ
86นี่มาแห้งตัวนี้
มาแห้ง
มาแห้งเป็นตัวเด่นเลยเนาะพ่อเนาะ
มึงลามรถมันบ่ออกมาหลด
ลามไว้เลยบ่พ่อ
ลามให้มันลามรถ
ผูกไว้แล้ว
ถูกมันรถ มันหักพอใหญ่ก็ยังเรียกขึ้น
ค่ะ
มันตรงมา ตัวนึงเนื้อจะได้หนักเลย
เงินจำนวน 300 บาทจากคุณนั่นก็ล่ะ เมื่อกี้นี่
นี่เด้
คุณรัตนาสารชัยนะครับ300 บาทฝากไปคุณตาทองสุขในเด้อจ้าว่าสั่นก็เลยนำมานะครับคุณตาก็มีน้ำจิตน้ำใจมาให้นะครับนี่ครับ ให้พี่ให้น้องครับ
ว่าหลายคือเรียกคนหลอกเลยฮะตอนนี้
เลขบ่หลายตัวบ่หลายคู่ จุดสีแดงๆคือตัวเน้นตัวหนักนะครับ
เป็นบนล่างพร้อมบอกคนนี้
ครับเป็นบนล่างจุดหลายจุดนั่นคือตัวหนักจุดน้อยจุดนั่นคือตัวเบาตัวรองนะครับ นี่ครับ
ส่วนบ่จุดเป็นตุกกัน
ครับ
กันเนาะพ่อเนาะ
เมื่อจุดเป็นตัวที่ลอยเขา
ตัวจี้ลอย
ครับตัวที่ลอย
เพิ่นจะมายิงสี่หาก็ได้เด้หมอเนี่ย
ครับ
สี่หกสิบก็เป็นได้เด้มันจะลอยมาก็ได้เด้
ค่ะ
โอ
ตัว้
เอาพี่น้อง FC จับคู่เอาก็ได้เด้อค่ะเด้อ
จับ
ตัวคุณตาเพิ่นบ่ติ๊กไว้บ่จุดไว้ก็สามารถ ลอยได้
ที่ลอย
ค่ะ
ตัวที่ลอยมู
สามารถจับคู่ได้คือเก่า ที่คุณตาเรา อยู่ในวงกลม
แต่ ว่า 7กับ0นี่ยืนอยู่ซื่อๆกับ2เนาะ บ่ได้มีคู่เลย นะครับเอา พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งหลักเอาเด้อนะครับ คุณตาเราก็บ่อยากเว้าบ่อยากให้เว้าบ่อยากให้เราเว้าหลายนะครับ ให้เราเว้าน้อยๆเป็นพอเป็นใจความพี่น้องคือสิเข้าใจนะครับ ครับ
ถึงแล้ว
แนวทางตัวเลขนะครับ
ถึงแล้วไม่
ถึงอีกแล้วว่าสั่นคุณตาเราว่านะครับ
ผู้เดียวไป
ครับ
ดวงหลาย วันนี้ดวงน้อยหลายมาเอา
ครับ เป็นดวงหลายเด้อเป็นบุญหลายว่าสั่นงวดนี้งวดสิได้กันว่าสั่น
เขา 56งวดแล้วบอกแล้วเนี่ยเลข
สูตรนี่สูตร56งวด
เขามาแล้ว
เข้ามาแล้ว 56งวด
56งวด
ครับ
งวดนี้งวดที่
วันนี้งวดที่57
57แล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่ธรรมดานะคะ คุณตาทองสุข
เขาออกมางวดได้เฮ็ดต่อไปเลยบ่แม่นเลขตัวเก่า
ค่ะ
ครับ
บอกเพิ่นเนี่ยบ่แม่นเลขตัวเก่าที่มาให้คน ไปไม่เลยไปนาเด้อเพื่อจะเพื่อ
อ่ะเดี๋ยวแอดจะขีดเส้นใต้ให้อีกเด้อค่ะ
นะขีดเส้นใต้แล้วมันนี่จะขีดเส้นใต้นะครับ
นี่มันค่อยเป็นจุดเด่นเห็นได้ชัดนะคะ ให้ว่า86นี่คือ
สามจุดนี่คือหนัก
หนักนะคะ 86 นี่ แต่ว่าตัว 86 นี่ คุณตาเราจุดสามจุดไว้นี่เป็นตัวเด่น ตัวเน้น ตัวหนักเด้อค่ะเด้อ บัดนี้ 95 กับ 96 นี่ อันละอย่างละจุด ก็มาเป็นตัวรอง
จุดหลายตัวนี้มาแฮง
ค่ะ
บอกเพิ่น
ตัวใด
เนี่ยหลักมัน
ค่ะ
มาแฮง เนี่ยเห็นบ่
ค่ะ
ครับ
เก้า
8 กับ 9 มาแฮง จับคู่ใส่กันเลย
ตัวใดจุดหลายตัวนั้นมาแฮงเด้อค่ะเด้อ
นะ เฮาก็ขอบคุณคุณตาหลายๆ นะครับ ที่เปิดโอกาสให้ลูกให้หลานได้มาขอแนวทาง
นางคนนั้นแล้วเว้าถืกทุกงวด
จ้ะ
บนล่างบนล่างตัวแล้วมาก่อนหมู่เลย
ครับ โอ้
พ่อว่ามาก่อนหมู่ ครับ เรียกออกหามื้อแล้วมาแล้ว
ครับ
นางคนนั้นชื่อว่าไหนกูก็บ่ฮู้
ครับ
มันผู้เดียวเด้
ครับ
ใจสปอร์ตขนาดคนนี้ ถืกแล้วว่าถืกแล้วมาบอกนี่ ได้ยินก็ได้ยิน ถืกที่พ่อถืกคักถืกแน่ว่าซั่น
ครับ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ ครับ คุณพ่อ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะพ่อ
ครับ สวัสดีครับพ่อครับ สวัสดีครับ
สวัสดี